ห้องเรียนชีวิต
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมมาอยู่ที่จังหวัดยโสธรนะครับ สวนไผ่ที่ปลูกไว้นะครับ ประมาณ 3-4 ไร่ครับ ที่ยังไม่มีเวลามาเจอเลยครับตั้งแต่ปลูกเนื่องจากสถานการณ์โควิด วันนี้ ทำการสวอปฉีด2เข็มแล้วก็เข้าพื้นที่ได้ ก็เลยจะมาดู ความคืบหน้าของโครงการหน่อยครับ ไผ่ที่ปลูกทุกต้นก็สมบูรณ์ดีครับ กำลังจะเจริญงอกงามครับ ดินก็ มีความชุ่มชื้นครับ แต่ไม่รู้ว่าอีกกี่เดือนครับถึงจะ เป็นกอใหญ่ได้ ตอนนี้ก็มีการแทงหน่อ จากแม่พันธุ์ขึ้นมา 2-3 ยอดก็มีครับบางต้น เดินดูไปเรื่อยๆครับ อย่างต้นนี้นะครับมีการแทงหน่อขึ้นมาแล้วก็ เหมือนต้นจะเริ่มแข็งแรงแล้ว รอว่าจะมีหน่อใหญ่ขึ้นมาเมื่อไหร่ ก็ตามที่ โครงการแจ้งมาก็คือประมาณ1ปี สามารถที่จะเก็บผลผลิตได้ ดูจากต้นนี้นะครับความสมบูรณ์ก็ถือว่า น่าจะเป็นการพัฒนาการที่ดีครับมีต้นใหม่แทงขึ้นมา สูงและก็ ชันใหญ่พอสมควร เป็นการเจริญงอกงามที่ดีครับที่เดินสำรวจดูครับต้นนี้น่าจะเป็นต้นที่ใหญ่ที่สุด และก็สูงประมาณ3เมตรแล้วครับ น่าจะใหญ่สูง และอยู่ตรง ทางเดินของน้ำครับ ต้นนี้ครับมีหน่อใหญ่ขึ้นมาครับ1หน่อ ถือว่าความสมบูรณ์สุดยอดครับต้นนี้ หน่อขนาด นิ้วกว่าครับขึ้นมาแล้ว1หน่อครับ ในระยะเวลา3เดือนกว่า ก็ดูการเจริญเติบโตต่อไปครับ มีหน่อแทงขึ้นมา1หน่อหรือ2หน่อแล้วครับเหมือนต้นนี้นะครับ ไปดูใกล้ๆครับ ก็จะมีหน่อ โผล่ขึ้นมานะครับ เป็นต้นยืนไว้ก่อน จากต้นพันธุ์ครับ ต้นนี้ครับออกมา2หน่อแล้วครับ มีหน่อใหญ่ที่สูงขึ้นไปละ1หน่อ และเพิ่งงอกมาอีก1หน่อครับดูใกล้ๆครับ ไผ่ตงอินโดครับ น่าจะรอด และน่าจะเจริญเติบโตงอกงามเป็นผลผลิตที่ดี สภาพต้นที่กำลังเขียวชอุ่มครับ มียอดขึ้นมา 2-3 ยอดแต่ยังไม่แทงหน่อใหญ่ เป็นอีกหนึ่งต้นที่ดูแล้วสมบูรณ์ครับ แปลงนี้ก็มีความกว้างพอสมควรนะครับ ก็เริ่มจะเจริญเติบโตตามระยะเวลา
คลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ